بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับมาพบกันในบรรยากาศของบ้านคนดีนะครับ รายการบ้านคนดีตรงนี้ เรากำลังพูดคุยในประเด็นย่อยที่ว่าเรื่องการเกิด การปฏิบัติตามหลักการอิสลามที่เกี่ยวข้องกับการเกิดนะครับภายใต้หัวข้อใหญ่ว่าเกิดแก่เจ็บตายนะครับ เราได้พูดคุยกันว่าวันที่เจ็ดของการคลอดลูกเนี่ย ก็มีโกนผมตั้งชื่อนะครับอันนี้ก็ เป็นวันที่เจ็ด ในบางรายงานก็บอกตั้งชื่อในวันที่หนึ่งก็ได้นะครับแต่ในความเป็นจริงเราทุกวันเนี่ยเราก็ตั้งชื่อกันตั้งแต่ก่อนวันที่เจ็ดอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่ง เอกสารเกี่ยวกับการเกิดเนี่ยเราจะต้องได้จากทางพยาบาลทางโรงพยาบาลก่อนที่จะพาลูกพาภรรยาเราออกจากโรงพยาบาล นะครับเพราะฉะนั้นในเอกสารนั้นจะต้องระบุชัดเจนว่าลูกเรานี่ชื่ออะไรชัดเจนตั้งแต่วันนั้นแล้วซึ่งก็มีในบางรายงานบอกว่าการตั้งชื่อก็อยู่ในวันวันแรกวันแรกของการเกิดด้วยเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับซึ่งเราทุกวันนี้เราก็ทำกันนะครับหรืออย่างช้าก็ไปตั้งชื่อชัดเจนแน่นอนวันที่อะไรนะวันที่เจ็ดของการคลอด นะครับตั้งชื่อชื่อเนี่ยเรามุสลิมอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเรามักจะมีสองชื่อ นะครับ ชื่อที่เป็นภาษาอาหรับแล้วก็ชื่อที่เป็นภาษาไทย นะครับนั้นชื่อภาษาไทยเนี่ยเราได้มาชัดเจนแน่นอนจากทางโรงพยาบาล ด้วยหนังสือด้วยเอกสารจากทางโรงพยาบาลส่วนชื่อภาษาอาหรับเนี่ย เราอาจจะมาตั้งชื่อชัดเจนแน่นอนในวัน ในวันที่เจ็ดก็ได้หรือว่าเราตั้งมาเลยเราชื่อของเราเป็นชื่อภาษาอาหรับนี่แหละ พยายามหาชื่ออาหรับที่เรียกง่ายๆน้อยพยางค์เช่นสองพยางค์หรือสามพยางค์นะครับอันนี้ก็เราสามารถทำได้เพื่อว่าลูกของเราโตขึ้นมาเนี่ยเราจะเรียกได้ครบ นะครับเรียกได้ครบ ครบพยางค์สองพยางค์ก็เช่นว่ามุสลิมก็มุสลิม อะไร ฮุสนีก็ฮุสนี นะครับนะสังคมบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะยิมหมู่วัยรุ่นเนี่ยมักจะเรียกตัดตัด นะ นะเรียกตัดตัดแล้วก็เสียง มันก็เลยออกมาดูไม่เนดูไม่ดีดูไม่น่าฟัง นะครับและยิ่งไปใส่ คำ ในคำไทยที่แสดงที่เป็นคำหยาบเป็นคำไม่สุภาพอีกเนี่ยก็เลยดูแล้วก็ไปกันใหญ่เลยนะครับเราลองกลับมาสู่ ความสวยงามของการอิสลามด้วยการตั้งชื่อที่ดีแล้วก็เรียกให้ถูกต้อง นะครับ ตั้งชื่อดีแล้วก็เรียกให้ถูกต้องอับดุลเราะห์มาน มุฮัมมัดเรียกให้ครบพยางค์นะครับสวยงามน่าฟัง ทั้งเจ้าตัวเองเขาเขารู้สึกภูมิใจ อีกทั้งคนที่ตั้งชื่อเขาก็รู้สึกภูมิใจก็คือพ่อแม่ของเขาหรือใครก็ตามที่ตั้งชื่อให้เขาเนี่ยนะครับเราลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเรียกชื่อของเรานะครับการตั้งชื่อก็ มีเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งจากสุนนะท่านนบีด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าว่าเราจะตั้งชื่อเป็นชื่อเดียวไปเลย ไม่ต้องมีชื่อที่สองชื่อที่สามชื่อจริงชื่อเล่น นี่แหละถามว่าชื่อจริงชื่ออะไร ก็สมมติว่า ชื่อดาวุฒ ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อดาวุฒชื่อเล่นก็ดาวุฒ มีชื่ออะไรก็ดาวุฒชื่อเดียวไปเลยนะครับในทะเบียนบ้านก็ดาวุฒก็เขียนไม่ยากนะครับแล้วคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือเป็นพี่น้องต่างศาสนิกก็สามารถเรียกได้เรียกได้ง่ายนะครับ ถัดมานะครับอัลไคตานการขลิบ หนังที่ปลายอวัยวะเพศ ของเพศชายนะครับเราเรียกว่าคีตานหรือภาษาชาวบ้านอาจจะเรียกว่าอะไรนะเข้าสุนัตประมาณนี้อันนี้ก็ สมควรกระทำตั้งแต่วันที่เจ็ดด้วยเหมือนกันด้วยสุนนะของท่านนบี นะครับทำในวันที่เจ็ดด้วยเหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าทำเฉพาะวันที่เจ็ดอย่างเดียว วันอื่นก็ยังทำได้นะครับที่สำคัญก็คือการคีตันเนี่ยเป็น หนึ่งจากห้าสิ่งที่เป็นฟิตเราะห์เป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของมนุษย์เรา นะครับมีอะไรบ้างครับที่นบีบอกเอาไว้หนึ่งอัลคีตานการขลิบหนังที่หุ้มปลายว่าเพศนะครับสอง นะครับโกน <coughs> สองโกน ในโกน ขนใต้ร่มผ้านะครับอันนี้ก็ถือเป็นเช่นเดียวกัน ตัด หนวดของเรา ตัดเล็บแล้วก็ขนรักแร้ถอนออกด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งจากสิ่งที่เป็นฟิตเราะห์เป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของ ของมนุษย์เรานะครับสิ่งเหล่านี้ เราจะไม่ปล่อยให้มันยืดยาวมากเกินไป ต้องมีการโกนหรือว่ามีการตัด ขนใต้ร่มผ้า เล็บของเรา นะครับอันนี้เราต้อง เราต้องตัดนะครับอย่างน้อย สัปดาห์ละหนึ่งครั้งทุกวันศุกร์เราตัดนะครับ หนวดอันนี้เราก็ตัดได้ แต่ข้างล่างนะครับพี่น้องข้างล่างเนี่ยที่เราเรียกว่าอัลลิฮยะห์เนี่ยไม่มีเลยนะครับ ไม่มีในสุนนะนบีว่าว่าให้โกน ไม่มี นะครับไม่มีไม่มีพูดถึง วัลลอฮุอาลัมนะไม่มีเจอว่าลิฮยะห์นี่ให้ทำอย่างไรจะให้โกนออกหรือว่าตัด นะครับวัลลอฮุอาลัมไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นท่านนบีเนี่ยและก็บรรดาซอฮาบะห์นี่ก็จะไว้นะ อ่ะไว้เครายาว นะครับไว้เครายาว นะครับ แต่อีกนั่นแหละบางคนในหมู่พวกเราเนี่ย ข้างล่างไปโกนแต่ไปไว้ข้างบนอันนี้นะครับอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะครับลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราว่าให้เราสอดคล้องกับสุนนะท่านนบีแนวทางของอิสลาม เคราข้างล่างเราไว้ครับ เอาไว้ส่วนหนวดข้างบนเราตัดหรือว่าเราโกน นะครับอันนี้ ซึ่งท่านการ การคีตันเนี่ยเป็นสุนนะของท่านนบีและก็เป็นฟิตเราะห์เป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของมนุษย์เราด้วยนะครับมนุษย์เราจะสู่สู่ความธรรมชาติสอดคล้องกับสรีระร่างกายของเราสอดคล้องกับความเจริญเติบโตร่างกายเราต้องทำในสิ่งเหล่านี้นะครับ นะครับคีตัน จะต้องมีต้องขลิบปลายอวัยวะเพศ ซึ่งในสมัยท่านนบีเนี่ยไม่ได้มีการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะ ทำไมต้องทำและผลดีมันจะเกิดขึ้นอย่างไร ซอฮาบะห์ก็ไม่มีใครถามว่าทำไมต้องขลิบต้องตัดหนังที่ห่อหุ้มปลายอวัยวะเพศชายออกไป นะครับไม่มีใครตั้ง ตั้งคำถามสงสัยว่าทำไมต้องทำด้วยล่ะทำแล้วมันจะเกิดผลดีอะไร ไม่มีใครถามวัลลอฮุอาลัมนะผมก็ไม่เจอ ไม่เจอสำนวนคำพูดของซอฮาบะห์ที่ ย้อนถามถึงเหตุผลในสิ่งเหล่านี้แต่วันนี้วันเวลาผ่านไปเป็นพันปีพี่น้องที่รักทั้งหลายครับสิ่งเหล่านี้มันปรากฏ คุณค่าที่ชัดเจนนะครับเป็นต้นว่าหนังที่ห่อหุ้มไปว่าเพศเนี่ย ถ้าไม่ตัดออกไม่ขลิบออกเนี่ยด้านในเนี่ย มันจะเป็นที่สะสมของพวกสิ่งปฏิกูลหรือเชื้อโรคอะไรต่างๆและมันก็จะส่งผลเสียต่ออวัยวะเพศของเราดังนั้นการขลิบออกไปมันทำให้ ไม่มีที่ที่สะสมไม่มีที่หมักหมมของสิ่งปฏิกูล นะครับออกมาแล้วก็หลุดพ้นไปเลย นะครับหากไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยน้ำปัสสาวะเรามาเนี่ยอาจจะไปค้างค้างอยู่ในบริเวณตรงนั้นซึ่งจะทำให้เกิดผลเสียต่อต่อสุขภาพร่างกายของเราอัลลอฮฺอักบัรดังนั้นจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งที่อิสลามสอนไว้แม้วันเวลาจะผ่านมาเป็นพันปีแล้วก็ตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากอย่างยิ่งเลยทีเดียว ในส่วนของผู้หญิงถามว่ามีไหมการ การตัดหรือว่าที่เรียกว่าคีตันผู้หญิงนี่ก็มี คือผู้ชายเนี่ยเป็นสิ่งที่วาญิบจะต้องคีตันจะต้องตัด หนังที่ห่อหุ้มอวัยวะเพศ นะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะวันที่เจ็ดหรือหลังจากนั้นก็ตามเนี่ยบางคนบอกว่าวันที่เจ็ดเนี่ยสงสารเด็กสงสารลูกแต่พี่น้องที่รักทั้งหลายครับมั่นใจนะครับว่าสิ่งที่นบีสอนเนี่ยเราสามารถทำได้ และไม่เกิดอันตรายในทางที่เสียหายอะไรมากมายมั่นใจนะครับว่าสุนนะท่านนบีทำได้ นะครับ ส่วนการคีตานของ ผู้หญิงนะครับผู้หญิงเนี่ย ตัด เนื้อที่เป็นเป็นเป็น เป็นหงอนคล้ายๆกับหงอนไก่ที่อยู่บนอวัยวะเพศหญิง ปาดปาดส่วนนั้นออกตัดส่วนนั้นออกนิดเดียวเท่านั้นเองและก็เช่นเดียวกันทำในตอนเล็กๆด้วยเหมือนกันนะครับ ทำในตอนเล็กๆอันนี้ก็ถือเป็นการคิดตันของ ของผู้หญิงซึ่งการคิดตันของผู้หญิงนั้น ไม่ได้วาญิบนะครับแต่ว่าอุลามะบอกว่าเหมือนเป็นการให้เกียรติต่อสตรีเพศนะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อ สุขภาพร่างกายของตัวเธอและก็ส่งผลดีต่อชีวิตคู่การครองเรือนระหว่างสามีภรรยาด้วยเหมือนกันครับสำหรับวันนี้ก็ คงจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับอินชาอัลลอฮ์ครับเราพูดคุยกัน ในประเด็นหัวข้อเกิดแก่เจ็บตายในโอกาสต่อไปครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์